ดูว่าเออมันมีสิ่ง
จุด
แต่เรารุ่น ก่อนรุ่น
แต่ไม่
คิดว่าจะมีภาษาเก่งๆ
ไม่เก่งอยู่นะ
นะ
เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ทางไหน
อ๋อโอเคครับ
ช่วยแล้วก็เลย ได้พักผ่อน
ทุกคนสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
มาก็มากัน บทจะได้นะฝรั่งหลายเข้ามาหลายคน
เอาให้ทักทายกันก่อน
โอ้ทีนั้นขอพี่น้องเชิญหันหน้าก็หากันขอพระเจ้าอวยพรเจบอกพระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
นะครับ
แล้วส่งส่งส่งมือไปหาผู้รับใช้พระเจ้าอวยพรนะคะ
ทุกคนสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ซินเจียอยู่อี
สีดี
ซินจงบก
เฮง
ภาษากวางตุ้งครับภาษากวางตุ้ง
กวางตุ้งอะไรอ่ะพ่อภาษากวางตุ้ง ภาษากวางตุ้งกำเจียนอยู่
คงตกเต็งอันฝ่ายหลอนก้านมือเข่งอ้อน จีนกลางนะจีนกลาง จีนกลางต้องทำอย่างนี้นะครับต้องพูดภาษาจีนแล้วยืนกลางกลาง
จริงจังจริงจัง
มีคนถามว่าพูดจีนได้ไหมได้ครับจีน
เขาบอกว่า คนจีนเนี่ยเยอะมากในประเทศไทย
ครับ
แล้วมืดแต่ทุกประเทศเราแต่อะไรไม่ตั้งมามาแท้ใช่ไหมมาต่อมามาเปลี่ยนเป็น
จำสอนเราเนี่ยจำจำได้คำเจ็ดดูก็บอก
ครับ
ต้องเรียนจากไก่แล้วกันนะไก่อะไร
เดี๋ยว
ตามผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสอนแบบกวางตุ้งบ้าง
กวางตุ้งเหรอ อร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยนะ ยายที่บอกว่ากวางตุ้งอร่อย
กวางตุ้งอร่อย
ตุ้งมันเล่นดีแล้วก็วิตามินเยอะ
เอาละครับตอนนี้เรากลับมาที่พระคัมภีร์หนึ่งเปโตรนะครับเรา เรายังอยู่หนึ่งเปโตรนะมาถึงบทที่สามนะครับข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสองนะครับ หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสามถึงยี่สิบสองนะครับ ให้เราเปิดด้วยกันนะครับหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสองนะครับ
พ่อเก่งน้อยคนเดียว
ฮะ เก่งแม่ต้องยึดไอโฟนมั่งแม่ต้องทำพ่อ
แล้วมันลืมไป
ข้อที่สิบสาม
ครับข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสองนะครับ หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสามถึงยี่สิบสองเมื่อเจอแล้วเราอ่านด้วยกันนะครับ
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอรอเดี๋ยวรอได้ หนึ่งเปโตรบทที่สามเวลาพอจบตอนนี้ต้องขั้นไว้นะครับขั้นไว้เพราะว่าเราเทศนาต่อมาเรื่อยๆนอกจากที่เทศ การพิเศษนะครับเราถึงจะหยุดไปนะครับแล้วก็จะกลับมานะครับ วันนี้จะจบบทที่สามนั้นอาทิตย์หน้าหรือช่วงเวลาต่อไปก็จะเป็นบทที่สี่นะครับ หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสามถึงยี่สิบสองนะครับ เอาละครับ
เจออย่างนั้น
ถ้าเจอแล้วเราอ่านด้วยกันนะ หนึ่งสองสามถ้าท่านทั้งหลายใส่ใจประพฤติดี ผู้ใดจะทำร้ายท่านแต่ถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายต้องทนทุกข์เพราะเหตุประพฤติการชอบธรรมท่านก็เป็นสุขอย่ากลัวเขาและอย่าคิดวิตกไปเลยแต่ในใจของท่านจงเคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเสมอเพื่อท่านจะสามารถตอบทุกคนที่ถามท่านว่าท่านมีความหวังใจเช่นนี้ด้วยเหตุผลประการใดแต่จงตอบด้วยใจสุภาพและด้วยความนับถือและให้ความสำนึกผิดชอบของท่านไม่เป็นเหตุติท่านเพื่อว่าเมื่อท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของท่านในพระคริสต์จะต้องได้รับความอับอาย เพราะว่าการได้รับความทุกข์เพราะทำความดีถ้าเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าก็ดีกว่าจะต้องทนอยู่เพราะการประพฤติชั่วด้วยว่าพระคริสต์ก็ได้สิ้นพระชนม์ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะความผิดบาปคือพระองค์ผู้ชอบธรรมเพื่อผู้ไม่ชอบธรรมเพื่อจะได้ทรงนำเราทั้งหลายไปสู่พระเจ้าฝ่ายกายพระองค์จึงสิ้นพระชนม์แต่ฝ่ายวิญญาณทรงคืนพระชนม์ และโดยทางวิญญาณพระองค์ได้เสด็จไปประกาศพระวจนะแก่วิญญาณที่ติดคุกอยู่ ซึ่งในกาลก่อนไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า คราวนี้พระเจ้าทรงโปรดงดโทษไว้ในสมัยโนอาห์ขณะที่ท่านกำลังต่อเรือใหญ่ ในนั้นมีน้อยคนคือทางน้ำนั้นแปดคนรอดชีวิตจากน้ำท่วม บัดนี้พิธีบัพติศมาก็ช่วยท่านทั้งหลายให้รอดเช่นเดียวกัน มิใช่เป็นการชำระมลทินทางกายแต่ให้มีจิตสำนึกว่าชอบจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า โดยที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์เสด็จสู่สวรรค์และทรงสถิตอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วมีพวกทูตสวรรค์และศักดิเทพและอิทธิเทพทั้งหลายอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ทั้งสิ้นให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้เปิดเผยน้ำพระทัยพระองค์ให้เราเข้าใจ ให้เราที่จะสามารถนำพระเจ้าพระองค์มาใช้ในชีวิตของเราได้เพราะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เรารู้ไหมครับว่าเราอยู่ในที่ที่มีการรบกวนนะเราอ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้นะ อ่านไปเลยผมว่าอ่านเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ไม่เข้าใจ ใช่
ไม่นั่น
ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่า แบบว่า บางคำหรือบางสิ่งบางอย่างเราอ่านแล้วเราจะเข้าใจยากครับเพราะว่าพระคัมภีร์เริ่มต้นครับว่าท่านทั้งหลาย ประพฤติดีเป็นไงครับ ผู้ใดจะทำร้ายท่าน
ไม่ได้
มีไหมครับ คนดีทำดีแล้วมีคนทำร้ายมีไหม
ไม่
ไม่มีนะถ้าเราทำดีใครจะทำร้ายเราใช่ไหม
ใช่
เอาละครับกลับมาชีวิตจริงแล้วครับมีไหมครับ ทำดีมีคนทำร้ายเราไหม
มี มี
มีนะเนี่ย
มี ใช่ไหมครับเอ๋
คนทำดีเขาอิจฉา
เอ๋ทำหน้าตื่นเลย
เออ
แม่สีเป็นไงครับมีคนอิจฉาไหมเราทำดี
อิจฉาเขาทำดีมากเขาอิจฉา
เขาอิจฉา
เขาอิจฉา
พอเขาอิจฉามากๆเขาก็เลยหาทางแกล้งเรา
อ่า
โอ้ยอ้าวทำไมมันมีอ่ะเขามีบอกว่าอะไรนะถ้าท่านทั้งหลายประพฤติดีผู้ใดจะทำร้ายท่าน
อืม
อ่ะมันมีนะในชีวิตจริงมันมีนะมีคนทำร้ายนะถ้าทำดีแล้วมีคนทำร้ายเอาละครับข้อสองข้อสิบสี่บอกกันไปว่าถึงแม้ท่านต้องทนทุกข์เพราะประพฤติชอบธรรมท่านก็เป็นสุข อย่ากลัวอย่าคิดวิตกไปเลย อ่าถามใหม่ครับมีไหมครับคนชอบธรรมเนี่ยต้องทนทุกข์มีไหมครับ มีเหรอครับ
ไม่ใช่
อาจารย์ใช่
อยู่จอนใช่ไหมใช่ไหมพระองค์ชอบทำ
แต่จริงๆเราคิดเอ้าคนดีอ่ะ ทำไมต้องทนทุกข์ คนดีทำดีทำไมถึงต้อง เจอสิ่งไม่ดีอะครับ มันผิดกฎศาสนาเนี่ยใช่ไหมศาสนาที่เรารู้มาก็ทำดีเลยครับ
ได้ดี
ก็ได้ดีใช่ไหม
ไม่ชั่ว
เออทำชั่วก็ได้ชั่วใช่ไหมเอ๊ะแต่ว่าทำไม คนชอบทำต้องทนทุกข์แล้วก็มีบ่อยนะครับว่า ถึงแม้ท่านต้องทนทุกข์ท่านก็เป็นสุข เออเป็นไงครับทนทุกข์
เพราะท่านทำดีแล้ว
แล้วเป็นสุข
อืม
เคยไหมครับทุกข์แล้วเป็นสุขอ่ะ
ดูที่ดูที่ไอ้บทหนึ่งไอ้เขาบอกมา
ครับ
โอ้ย มันตายแล้วโอ้ยคนทำดีดีก็ตายไม่เห็นไม่ด่าใครไม่ทำดีจริงๆทำไมจึงตายทำไมจึงตายก็ร้องไห้ตามคนดีเขายังตาย
ครับ อืมตาย
ไม่ตายก็ตาย
ตายอาจจะเป็นสุขก็ได้
ตายได้ก็ดี มันไม่ความ
ไอ้ที่ฟังเขาว่าเยอะๆตายไปก็ไม่ต้องฟัง เอาละครับเรามาดูก่อนบางทีบอกเราต้องถูกต้องแน่นอนแต่เขาบอกว่าผมตั้งคำถามว่ามีไหมคนชอบทำทนทุกข์แล้วเขาจะเป็นสุขได้ยังไง ใช่ไหมครับ มากกว่านั้นอีกนะครับเปโตรเป็นคนเขียนพระคัมภีร์เรื่องนี้นะเปโตรบอกว่าอย่ากลัวอย่าวิตกไปเลย เอาละครับถ้าเราทำดี นะแล้วก็มีคนมาทำร้ายเรา ถ้าเราเป็นคนชอบทำแล้วเราต้องทนทุกข์ แล้วก็ยังบอกว่าอย่ากลัวอย่าวิตก อืมรู้สึกจะยากขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ที่จริงเราทำดีแล้วเราไม่น่าจะทุกข์นะ
ครับ ทำดีแล้วไม่น่าจะทุกข์
แล้วเราไม่รู้เราไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
อืม
ใครจะว่าเรายังไงแล้วแต่แต่เราสุขใจในใจเราเราทำดีแล้ว
โอ เคถูกต้องเลยครับใช่ไหมครับเพราะว่าข้อสิบเจ็ดบอกอย่างนี้นะครับว่าเพราะว่าการได้รับความทุกข์เพราะทำความดีถ้าเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าเองครับก็ดีกว่าต้องทนทุกข์เพราะประพฤติชั่ว
ใช่ไหมคะเราทำ อืม
รับความทุกข์เพราะทำความดีก็ดีกว่าจะไปทำความชั่วนะครับ พระมีอธิบายให้ฟังนี้นะครับว่าในข้อสิบห้าบอกเนี่ยว่าในใจของท่านเนี่ยให้เคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เตรียมตัวพร้อมเสมอเพื่อจะตอบทุกคนที่ถามว่าท่านมีความหวังใจเช่นนี้ด้วยเหตุผลประการใด ครับ สังคมไทยนะครับมีสุภาษิตเยอะแยะเลยนะเราลองคิดสิครับสุภาษิตไทยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มีอะไรบ้างครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วทำดีได้ดีนะโอเค
ไม่เดี๋ยวตัวนั้นนะ
มีอะไรไหมครับ
ไก่
สุภาษิตไทย
ทำทำดีได้ดีแต่ก็มีน้อย
แต่ก็มีอันนี้แม่ถึงเติมเข้ามาหรือเปล่า
ทำดีน้อย
อันอย่างนี้ผมลองพูดสุภาษิตไทยครับ
ทำไทยไทยไทยใช่ไหม
ใช่ของคนไทยของไทย
ทำดีหามจั่วทำชั่วหามเสา
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
อาดีถ้าทำชั่วก็ทำงานหนักหน่อย
อ๋อ อ๋อทำดีทำดีทำดีแล้วถ้าเกิดผมเริ่มอย่างนี้ครับว่าทีเองข้าไม่ว่า
ที่ข้า
สุภาษิตไทยอะ
โอเคที่ดีค่ะแต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
สุภาษิตไทยบอกนี้นะทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยหมายถึงยังไงครับ
เออ เดี๋ยวโวย
เขารู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกว่า
เอาคืน
เออ
ผูกพยาบาทอาฆาตใช่ไหมรอคอยโอกาสไอ้คนที่ทำอะไรเรานะเป็นไงเดี๋ยว
เอาคืน
เอาคืนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเอาคืนเรียกว่าใครดีมาก็ดีต่อใครร้ายมาก็ ร้ายต่ออันนี้สุภาษิตไทยใช่ไหม
แต่ในใน
ถ้าร้ายตก
โป้งแล้วไม่ใช่ตรงนั้น
ไม่ได้นะแต่ว่าเราโตมาอย่างนี้นะเราโตมาอย่างนี้เอาหรือว่าในสังคมจีนก็ได้ครับหนังจีนเนี่ยดูหนังจอมยุทธ์อ่ะเคยดูไหมครับหนังจีน
เราเคยทำดีแล้วเราทำดีตลอดไปเขาจะด่าได้ก็ช่างจะด่า
เขามีสุภาษิต ทำดีตลอดไป โอเคไม่เป็นไรแต่ผมก็เอาเอาเอามากับสังคมที่เราโตมานะสังคมเราดูหนังจีนมาหนังจีนเขามักจะปลูกฝังกันอย่างนี้ครับ เรื่องความแค้นเนี่ยครับพวกหนังจอมยุทธ์อ่ะ
แค่งานสิบปี
สิบปีไม่สายโอ้โห นี่ใช้ได้เลยนะ
หนังจีน ไม่เคยดูหนัง
ไอ้กลัวว่าเราจะลืมเลย จีนนะแต่หนังจีนมักจะบอกอย่างนี้นะว่า
ตั้งสิบปี
แค้นครั้งนี้
ละ
ต้องชำระใช่ไหมจะล้างแค้นเนี่ยสิบปียังไม่สายเลยแล้วหนังจีนก็เลยล้างกันไปล้างกันมา ไอ้ลูกที่เกิดมาบ้านนี้เกิดการโอ้โหอบรมอบรมเตรียมเวลาแค้นเวลาแค้นไปผมดูศึกตระกูลหยางครับโอ้โห มันแผนซ้อนแผนนะครับ
ต้องถามเลยเรื่องหนังจีน
ถาม เนี่ยวันนี้ไม่มีคนตอบแต่ไม่เป็นไรเราเรามาเลยเข้าใจสังคมที่เราโตมาสังคมคนไทยสังคมคนจีนนะครับบางทีก็สอนเราว่าเฮ้ยรอโอกาสเขาทำมาเดี๋ยววันหนึ่งใช่ไหมหรือว่าสิบปีก็ยังไม่สายเก็บไว้เก็บไว้นะครับ
แต่แม่ชีก็บอกว่าแม่ชีทำดีมาก่อนนะ
พวกนี้
แขกจะมาเท่าไรเท่าไรแม่ชีไม่บ่นไม่ว่าแม่ชีต้อนรับ
ขอบคุณพระเจ้าอันนั้นเอาไว้เฉลยตอนท้ายแต่เราโตมาอย่างนี้ครับเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่า สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมี โอกาสเราเลยเอากลับใช่ไหมครับแต่เปโตรสอนอะไรครับ เปโตรกำลังพูดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่เราโตโตมา เรารู้มาว่าสังคมสอนเรา หนังสอนเราภาพยนตร์สอนเราแต่เปโตรใช้พระเจ้าพระเจ้าสอนในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับแทนที่จะทำการร้ายตอบแทนการร้ายกลับให้ทำอะไรครับ ทำการดี ให้อธิษฐานอวยพรเขาเปโตรสอนสิ่งที่ดูเหมือนแปลกประหลาดครับถ้าเกิดเราไปพูดในสังคมที่เราโตมานะหรือถ้าบางคน ผมเคยได้ยินพี่น้องบางคนนะ อยู่ในสังคมที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมกินเหล้าสูบบุหรี่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยถ้าเราไปพูดกับเขาอย่างเงี้ยเฮ้ยใครทำไม่ดีเราให้ทำดีต่อก็บ้าหรือเปล่าโง่หรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่าเปโตรกำลังสอนสิ่งที่แปลกประหลาด สอนสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น สอนสิ่งที่ทำให้คริสเตียนเนี่ยกลายเป็นคนถูกคนเอารัดเอาเปรียบ ทำให้ชีวิตคริสเตียนมีความทุกข์ลำบาก เปโตรบอกนี้ครับในใจท่านเนี่ยให้เคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เตรียมตัวพร้อมให้เสมอเพื่อจะตอบทุกคนได้ว่าท่านมีความหวังใจเช่นนี้ด้วยเหตุผลอะไร และตอบเขาด้วยความสุภาพ ด้วยความนับถือ พี่น้องครับเราทำดีมีคนจะมาถามเราแน่นอนให้โง่หรือเปล่า ถามว่าบ้าหรือเปล่าทำอย่างเงี้ยเราจะตอบเขาได้ครับ ไม่ได้บ้าครับ พระเยซูสอนแบบนี้ครับใช่ไหมครับในเปโตรในหนึ่งเปโตรสอนแบบนี้ครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับเวลาคนมาถามเราอะครับที่เราทำที่เราอดทนที่เราพยายามทำตามพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยเพราะวันหนึ่งมีคนจะมาถามเรามีคนถามเราเยอะด้วยนะแต่บางทีไม่ค่อยอยากฟังคำตอบแล้วนะโง่หรือเปล่าบ้าหรือเปล่าตอบเขาด้วยใจสุภาพครับ
เอาเลย
เมื่อเราถูกกล่าวร้ายทำให้เราอับอาย ให้เราเตรียมตัว ถ้าถูกกล่าวร้าย ไม่ใช่แก้
เตรียมพร้อมที่จะสู้กับ
<laughs> ไม่ใช่แก้แค้นนะ ไม่ใช่แก้ตัวนะถูกคนทำร้ายถูกคนใส่ร้ายไม่ใช่แก้แค้นไม่ใช่แก้ตัว แต่ให้ ประพฤติดี ประพฤติชอบธรรมเปโตรยืนยันว่านี่เป็นสิ่งที่เราที่เป็นผู้เชื่อจะต้องกระทำครับ ข้อสิบเจ็ดบอกว่าเพราะว่าการได้รับความทุกข์เพราะทำความดีถ้าเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าเป็นไงครับก็ดีกว่าเราประพฤติชั่ว พี่น้องครับเวลาเรา ทำความดีแล้วเราเจอสิ่งที่ไม่ดี
ทำความดีแล้วสบายใจ
สบายใจครับ
ทุกอย่าง
แต่พอเราเริ่มไม่สบายกายแล้วมีคนมาทำให้เราไม่สบายกาย
ตื่นไปก็สบาย นั่งอยู่ในบ้าน ไปนอกบ้านก็ดีใจ
เราจะประพฤติชั่วกลับไปเลยไหม ตอบแทนไหม ไม่งั้นสิ่งที่เราทนมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีความหมาย นะครับพระเจ้าสอนเราอย่างนี้ว่า จะต้อง ทนทุกข์ เพราะความดีก็ดีกว่า จะไปทำชั่วนะครับ เราจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้านะครับข้อสิบเจ็ดบอกว่าถ้ารับความทุกข์เพราะทำความดีเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ดีกว่าจะทนอยู่เพราะการประพฤติชั่ว เราจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าได้ไงถ้าเกิดเราทำความชั่วตอบแทนกลับไป
ไม่ได้
ถ้าเราตอบโต้กลับไปเลย จะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าได้ไงครับเป็นไม่ได้ พระคัมภีร์บอกเราว่าเพราะว่าการรับความทุกข์เพราะทำความดีถ้าเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้านะ
แต่ก่อนเราเรามีลูกใหม่ๆนะลูกไปโรงเรียนเขาก็ด่ามาร้องไห้มาพวกปักของโมเนี่ยร้องไห้มาเป็นไรลูกเขาด่า
ครับ
ไอ้ลูกพระเยซูกินหัวประตูอะไรเขาว่าช่างเขาเถอะลูกสั่งสอนเขาว่าไงก็ช่างเราเดินไปเลยนะอย่าไปต่ออย่าไปหันหน้าหันหน้ามาใส่เขา
ครับ ครับ
เดินไปเขาไม่เขาขี้เกียจด่าเขาก็จะด่าเองนะ
ครับ ผมก็เคยฟังในพวกเพลงกินหัวปลาทูเนี่ยครับแต่พอเราไปกินแล้วอร่อยนะครับหัวปลาทูเนี่ย
อร่อยนะแต่ชอบหมูป่า
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ การรับความทุกข์เพราะทำความดีก็ดีกว่าที่จะประพฤติชั่วนะครับสิ่งนี้จะเป็นจริงในชีวิตเราได้ยังไง ถ้าเป็นจริงในชีวิตเราส่วนใหญ่ก็เกิดทนทุกข์เพราะทำดีใช่ไหมโอ้ยไม่ไหวแล้วก็ตอบแทนกลับไปเลยสิ่งเหล่านี้จะเป็นจริงในชีวิตเราได้ไงครับ เรามาดูตัวอย่างผู้ชายคนหนึ่งผมอยากจะยกตัวอย่างผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีนะครับเขาหน้าตาดี เขาเห็นอะไรที่มันแบบ เอ่อเขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะเขาเห็นอะไรเขาฝันอะไรเห็นเขาก็เล่าให้พี่น้องฟังครับ เขาเล่าเล่าเล่าเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นภัยกับตัวเขาเอง นะเขาเองเช่นเขาฝันเห็นดวงดาวเห็นดวงจันทร์ นะล้อมรอบเห็นป้อนข้าวมาโค้งคำนับเขาก็เล่าให้พี่ชายเขาฟัง ด้วยความปรารถนาดีโอ้ฝันมาอย่างนี้เล่าไปแต่ว่ากลับนำไปสู่ ความร้าย สิ่งที่เขาฝันที่เขาเห็น เขาเล่าว่ามีใครๆมาเคารพเขาเนี่ยพี่ชายฟังแล้วโกรธมาก พี่ชายบอกอะเธอคิดว่าฉันน่ะจะไปเคารพเธอเหรอไปกราบไหว้เธอเหรอ สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความโกรธนำไปสู่การพยายามฆ่านำไปสู่การโกหกนำไปสู่การทรยศ และถูกขายไปเป็นทาสเรารู้ว่าผู้ชายนี้ชื่ออะไร
โดย
ชื่อโยเซฟครับชื่อโยเซฟถ้าเราเคยดูละครนะละครจะเริ่มต้นที่เขาได้เสื้อสวยจากพ่อใช่ไหมครับใส่เสื้อสวยออกไปในทุ่งเป็นไงครับพี่ชายเห็น
พูดมาหลายปีเลยเนาะพูดมาหลายปีแล้วพ่อ
อิจฉา ครับ
ที่จากไปละ
ครับ
ที่ลูกเคารพมาแต่ก่อนเราไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยก็มาตั้งบนหิ้ง
ครับ
ก็ฝันฝัน มาแล้วฝันไม่ดีเอ้ย ไอ้พระองค์นี้ไม่รู้จับไปวิ่งเลย ไม่วิ่งเลยจากนั้นมาก็เลยได้เอาเอง
อ๋อครับ ดีนะพระเจ้าไม่ต้องเอาไปตั้งบนหิ้งไม่งั้นเดี๋ยวมีคนบางคนเอาไปทิ้งได้
เราเรารู้จักพระเจ้าแล้วเราก็ คุณพระเจ้าหลาย
ครับ เอาละครับโยเซฟครับเรารู้แล้วโยเซฟอยู่ในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าครับใครอยากจะดูก็เปิดดูไปด้วยกันนะครับผมอยากจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับโยเซฟในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าผมอยากจะอ่านสักหกข้อให้ฟังนะครับสามสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับเรื่องมีอย่างนี้ครับโยเซฟถูกพาไปยังอียิปต์ผมข้ามไปเลยนะพี่น้องอิจฉาอะไรเอาใครอยากรู้กลับไปอ่านเองสามสิบแปด สามสิบเจ็ดนะครับ บทที่สามสิบเก้าข้อหนึ่งบอกอย่างนี้โยเซฟถูกพาไปยังอียิปต์ แล้วโปทิฟาข้าราชสำนักของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เป็นคนอียิปต์ซื้อโยเซฟมาจากมือคนอิชมาเอลผู้พาเขามาที่นั่น พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ โยเซฟจึงเจริญรวดเร็ว เขาอยู่ในบ้านคนอียิปต์นายของเขานายก็เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟและพระเจ้าทรงโปรดให้การงานทุกอย่างกระทำเจริญขึ้นมากในมือของโยเซฟโยเซฟรับใช้ถูกใจนายนายก็ตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้านและมอบทรัพย์สิ่งของทั้งปวงไว้ในความดูแลของโยเซฟทั้งสิ้นตั้งแต่โปทิฟาตั้งโยเซฟให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้านและทรัพย์สิ่งของทั้งปวงของท่านแล้วพระเจ้าก็ได้ทรงอำนวยพระพรให้แก่ครอบครัวคนอียิปต์นั้นเพราะเห็นแก่โยเซฟทั้งทรงอวยพรให้สิ่งของทั้งปวงซึ่งเขามีอยู่ในบ้านและในนาเจริญขึ้น ข้อหกบอกอย่างนี้ว่านายมอบของทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟ เมื่อมีโยเซฟแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่รับประทาน ถ้าเกิดมีคนที่เราไปทำงานกับเขาด้วยนะครับ แล้วก็เขาวันๆเขาไม่ต้องใส่ใจเลยแค่คิดว่าจะกินอะไรนั่นเองนั่นแสดงว่าเขาไว้ใจเรามากใช่ไหมครับเขาให้เราดูแลทุกอย่างงานอย่างอื่นเขาไม่ต้องคิดเขาแค่คิดว่าจะกินอะไรเท่านั้นเองนะครับ ผมเล่ามาถึงตรงนี้เราข้ามไปตั้งหลายตอนนะตอนที่โยเซฟถูกจับใส่บ่อโยนลงไปถูกพี่ชายคิดว่าจะฆ่าถูกขายไปเป็นทาสนะครับอยู่ในขบวนเขาเข้าใจว่าเอาใส่ขบวนคาราวานไปอาจจะผูกเชือกลากให้เดินไปหรือใส่กรงเพื่อกลัวหนีกลางคืนขังอยู่ให้กินน้ำให้อาหารนิดเดียวเดินทางไปกว่าจะไปถึง อียิปต์ ไม่ได้แบบเรานั่งเครื่องบินปุ๊บลง เป็นเวลาเป็นวันเป็นอาทิตย์บางทีเป็นเดือน โยเซฟต้องทนทุกข์ทรมาน แต่ว่าเอาครับผมอยากให้เราข้ามมาถึงตรงนี้ละชีวิตโยเซฟตอนนี้ที่เราเห็นได้ยินไปเนี่ยนะครับในบทที่สามการตอนนี้น่าจะดีแล้วนะครับเราได้ยินว่าเป็นไงครับโอ้โหทำงานแล้วเจริญขึ้น ดีแล้วเจริญแล้วจะจบตรงนี้ไหม ไม่จบตรงนี้นะ มีคนมาทำร้ายเขาอีก คนนั้นก็คือภรรยาของนายเขาเองครับ เห็นว่าเขาหล่อดี
มา
มารนะครับเข้ามาทำร้ายเขาเห็นว่าเขาหน้าตาดีเห็นเขาเป็นคนดี ก็เลย อยากจะชวนให้เอออตามสังคมดื่มบ้างดริ้งบ้างทำผิดบ้างหลับหูหลับตาบ้าง ตามสังคมไปไม่น่าจะเสียหายอะไร มารมักจะพูดอย่างนี้กับเรานะครับผู้หญิงคนนี้เหมือนกันโปติฟาช่วยมากอ้าวมานอนกับฉันหน่อย ชอบโยเซฟด้วยความหล่อด้วยความเป็นคนดี
ที่เป็นคนดี
โยเซฟทำดีมาตลอด แต่ว่าโยเซฟบอกว่าโยเซฟจะทำความผิดที่เป็นความบาปต่อพระเจ้าไม่ได้เขาจึงหนีออกไปครับ หนีออกไปกันแหม ทำไมทิ้งเสื้อติดมือก็ไม่รู้อาจจะด้วยความรีบถ้าเป็นผมนะผมจะต้องกระชากเสื้อแล้วแตะ เอาเสื้อดีนะอย่าทิ้งเสื้อไว้นะครับพอมีเสื้ออยู่ในมือเนี่ยทำไงครับทำให้ภรรยาโปติฟาลองเรียกคนในบ้านนี่นี่นี่ ไอ้ทาสฮิบรูมันทำหยาบคายกับฉันมันจะปั้มฉันเนี่ยฉันคว้าเสื้อไว้ได้ แต่เลยครับ โยเซฟก็คิดในใจว่าเฮ้ยฉันทำความดีมาตลอดนะนายก็รู้ใช่ไหม คงจะไม่มีสิ่งร้ายเกิดขึ้นหรอกแต่ว่านายกลับมาเป็นไงครับนายฟังละ เชื่อ เชื่อภรรยา เชื่อคนในบ้าน ผมว่าโยเซฟทำดีมาตลอดนะคนในบ้านน่าจะเข้าข้างโยเซฟนะสังคมรอบข้างอ่ะใช่ไหม ทำไมถึงไปเอออกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ ชีวิตเราครับ ทำดีมาตลอด ทำงานทำดี ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้มีคนมาอิจฉาเราอ่ะมีคนมารังแกเรามีคนมาไม่รู้ทำอะไรไปจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊ก ตัดเวรเรามาแกล้งเราทำผมได้ยินน้องนึงเป็นพยาน ทำดีทำงานอยู่ในร้านอาหาร โดนหัวหน้าแกล้งตัดเวรเพราะว่าไม่ทำอะไรบางอย่างที่ถูกใจเขาเพราะมันผิดทำไม่ได้ เขาบอกว่า
สมัยนี้ก็มีอาจารย์สมัยนี้ก็มีเอาลูกจ้างมาทำทำทำงานดีแล้วก็เอาไปทำกับครอบครัว
เขาจะทำยังไง ครับ
เอาลูกจ้างเป็นสามี
ใช่ใช่บางทีก็มีคนมาอบิสอย่างนั้นด้วยแต่ว่ามีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในสังคมแล้วเราเจอสิ่งที่ไม่ดี เราบางครั้งเราคิดทนไม่ไหวแล้วนะต้องตอบโต้กลับไปบ้างแต่ชีวิตโยเซฟครับตอนนี้กำลังจะสอนแล้วครับว่าน่าจะดีแล้วช่วงนี้กำลังเจริญแล้ว ดีแล้วแต่ว่ามีคนมาทำร้ายเขาอีกเพราะเขาหน้าตาดีครับมันผิดด้วยเหรอเกิดมาหน้าตาดีอ่ะไม่ผิดนะ ผิดด้วยเหรอเกิดมาตั้งใจจะทำดีอ่ะ
ผิดเพราะหลอกลวงคนอื่น
หลอกคนอื่นครับก็มีคนอิจฉาครับเอาละครับผมจะตัดเรื่องให้สั้นลงนะครับในที่สุดเขาถูกโยนเข้าไปในคุกครับ เพราะเขาทำความดี คลับคล้ายคลับคลากับชีวิตเราบางช่วงไหมครับ ทำความดีถูกอะไรบางอย่างมา แต่โยเซฟเข้าไปอยู่ในคุกครับ เอาละครับบทที่สามสิบเก้าผมอยากจะอ่านยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับโยเซฟไปอยู่ในคุกแล้วนะครับ พระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟและทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่เขา ทรงโปรดให้พัสดีเมตตาเขาพัสดีก็มอบนักโทษทั้งปวงที่อยู่ในเรือนจำไว้ในความดูแลของโยเซฟการงานที่ทำในที่นั้นทุกอย่างโยเซฟเป็นผู้รับผิดชอบพัสดีไม่ได้เอาใจใส่การงานใดๆที่โยเซฟดูแลเพราะเหตุพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านและการงานใดๆที่ท่านกระทำพระเจ้าก็ทรงโปรดให้เจริญ คล้ายๆเมื่อกี้ครับพอเข้าไปในคุกครับเป็นไงครับทำดี งานในคุกพัสดีก็โอ้ไม่ต้องดูแล้วนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าโยเซฟทำเจริญหมด อยู่ในคุกก็เจริญดีแล้วครับ ได้เป็นใหญ่ในคุกนะผมเข้าใจว่าได้เป็นหัวหน้าคนคุกเลยนะได้เป็นคนจัดเวรดูอะไรทำต่างๆเขาก็ทำความดีเอาละครับตัดเรื่องในสั้นอีกเดี๋ยวจะยาวเกินไป ในที่สุดเขาก็ได้ช่วยเหลือคนสองคนครับซึ่งถ้าเราเคยอ่านเรื่องนี้มาเราจะรู้ว่ามีมีคน ยกมีคนเชิญถ่านกับมีคนเชิญน้ำอุ่นใช่ไหมครับทำผิดอะไรบางอย่างถูกจับคุกเข้าไปอยู่ในคุกอยู่ด้วยกันเล่าความฝันให้กันโยเซฟก็ได้ทำนายความฝันและโยเซฟบอกนี้ครับในปฐมกาลบทที่สี่สิบข้อสิบสี่หลังจากช่วยเขาแล้วนะครับหลังจากที่ ได้ทำดีกับเขาแล้วช่วยเหลือคนสองคนนี้แล้วเขาควรจะได้รับการตอบแทนนะครับเราทำดีเราควรจะได้รับการตอบแทนในปฐมกาลบทที่สี่สิบข้อสิบสี่ สิบห้าโยเซฟพูดกับเขาอย่างนี้นะครับว่าเมื่อท่านมีความสุขแล้วขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้าก็คือโยเซฟและแสดงความเมตตาปราณีแก่ข้าพเจ้า ขอท่านช่วยทูลฟาโรห์ให้ข้าพเจ้าได้ออกจากบ้านก็คือออกจากคุกเนี่ยครับเพราะอันที่จริงเขารักข้าพเจ้ามาจากแคว้นฮิบรู และที่นี่ก็เหมือนกันข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรที่ควรต้องติดคุกใต้ดินนี้ โยเซฟบอกครับ ว่าเดี๋ยวพี่ครับได้ออกไปแล้วเนี่ยช่วยไปบอกผู้มีอำนาจหน่อยนะครับว่าช่วยผมหน่อยผมทำดีแล้วใช่ไหมพี่นะช่วยผมหน่อยนะ เดี๋ยวครับครับรับปากรับปาก คิดว่าออกไปปุ๊บเป็นไงครับโยเซฟก็ได้รับการช่วยเหลือออกมา ไม่ใช่ครับเรื่องไม่ใช่นะถ้าเราอ่านเรื่องนี้เราจะรู้ว่าโยเซฟต้อง อยู่ต่อไปอีกนานแค่ไหน เดาๆที่ที่เราเรียนมาวันหนึ่ง สองวันอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อาจจะทำเรื่องแล้วเวลาทำเรื่องอภัยโทษอาจจะต้องทำจดหมาย นานหน่อยเดือนหนึ่ง สองเดือน นานกว่านี้เหรอ พระคัมภีร์บอกนี้ครับปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งครับใครสักคนอ่านผมฟังหน่อยปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง สี่สิบข้อหนึ่ง ปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งเอาตอนต้นนั่นแหละครับบอกว่าไงครับ ใครเจอก่อน
ขอโทษโทษ
ให้กินแกงไก่ ปฐมกาลบทที่สี่ข้อหนึ่งบอกว่า
Three
สองปี
ครับบอกว่าไงครับ สองปี เต็ม เขามีบอกว่าครั้นอยู่มาอีกสองปีเต็ม พี่น้องครับ ทำดีครับได้รับความทุกข์ไม่เป็นไร โยนเข้าไปในคุกไม่เป็นไรช่วยคนเขาไม่ตอบแทน นานสองปีเต็ม
The same age
สองปีในคุกนะครับ ผมไม่เคยเข้าคุกนะผมเคยเข้าไปคุกแต่เข้าไปในฐานะอื่นไม่ใช่เข้าไปแบบติดคุกดังนั้นผมคิดว่าสองปีในคุกเนี่ย มันน่าจะนานมากนะ
ทั้งปีเนี่ย
ใครเคยติดคุกไม่ต้องบอกเลยนะถ้าใครเคยจินตนาการหรือดูหนัง
ยังเป็น
อยู่ในคุกสองปีเนี่ยมันน่าจะนานมากโดยเฉพาะเวลาที่เรารอ มันเราบอกช่วยผมหน่อยนะ รอเอ๊ะหนึ่งวันแล้วสอง สองปี น่าจะนานมาก
ถ้าเป็นผู้ใหญ่คงตายก่อน
ทำความ ผมตายก่อนครับ
เพราะไม่ชอบถูกถูกกักขังเท่าไหร่
ครับรอมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วฉันทำดีมาตลอดใช่ไหมครับ เขาทำดีมาตลอดได้รับความทุกข์ทำดีมาตลอดช่วยคน รอคอยหวังว่าคนนั้นจะช่วยเขาตอบแทน สองปี ถ้าคิดอย่างนี้นะครับหรือถ้าโยเซฟแอบคิด รู้อย่างนี้ตอนอยู่บ้านโปติฟา คิดกลับไปกลับไปกลับไปตอนอยู่ในคุกรู้งี้ไม่ช่วยดีกว่า เนาะ ช่วยไปสองปีไม่ช่วยหรือว่าคิดกลับไปตอนนั้นไม่เล่าให้พี่ชายฟังดีกว่า คิดกลับไปถึงตอนเด็กลูกนี้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าดีกว่า ไม่ทำตามดีกว่าไม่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 
But they never
แล้วโยเซฟก็จะจบตรงที่ว่าเป็นคน
They
ใหญ่ในคุกไงใช่ไหมตอนนี้ก็โอเคแล้วนะดูแลคนใช่ไหมอาจจะจัดเวรอาจจะสมมติอาหารในคุกฉันเลือกกินของดีๆหน่อยก็ได้
When you were.
ใช่ไหมครับ สมัยนี้นะคอยบอกใครเอาโทรศัพท์